ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Rune Factory Tide of Destiny นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะไปลุยเกาะ ไม่ใช่เกาะหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เจมบอกว่าตรงนี้มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เราก็ไปขออนุญาตเร่งเวลานะคะ น่าจะเป็นตรงวงกลมตรงนี้แน่เลย ใช่ไหม ตรงเนี้ย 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 กด ไป ไหนดูซิ ไหนดูซิ กระเพื่อมหน่อย ตึ้ม ด้านหลังแน่เลย ตรงกลางพอดีเลยนะคะ ถ้าเจอสัตว์ประหลาดนี่คือกูขอยอมตายเลยนะ
Shouldn't you get some rest soon?
เฮ้ย
Maybe we'll find.
เออ ไม่เจอ ไม่เจอ คืออะไรเนี่ย ตาดัง ไปเลย โยน ไปลุยกัน
Looks like a lonely place.
เดี๋ยวนะ เราจะยังไม่ตีแถวนี้นะคะ เราจะยังไม่ตีมอนนะ เราจะขอสำรวจก่อนว่าต้องไปทางไหน อย่าพึ่ง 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 อันนี้ อุ้ย มันติ้วอะไรวะ แล้วก็ทางนี้ ไม่เอา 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 ไปทางไหนต่อวะเนี่ย ทางนู้น ทางนู้น ไม่เอา ไม่เอา อ่ะ โอ้โห เกือบตก แล้วก็ทางนี้ ไม่ตี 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 เปลืองแรง แล้วก็ทางนี้แน่เลย อ๋อ เดี๋ยว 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 ต้องมาทางนี้ เก็บไอ้นี่ก่อน อย่างแรก แล้วก็มาทาง หลบไปดิผี แล้วก็
It's already six.
โอ้ย หกโมงเย็นละ โอ้ย ขวางทางอีก พวกนี้ อันนี้ปีนได้ เออ ปีนดิ ไอ้ห่าเอ้ย ชึบ เสร็จปุ๊บ โอ้โห กูมาถึงได้โดยสวัสดิภาพแบบไม่ ไม่ได้ตีตัวเหี้ยอะไรเลย สุดยอด อุ้ย ด้านล่าง ด้านล่างมีอะไรให้เก็บ เดี๋ยวเราค่อยไป โอ้โห หมา มีนก หมานก นกหมา หมา ตาย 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 กูเนี่ย ตาย ไอ้นกอะจัดการยาก มันบินอะเราต้องโดด โดด โอ๊ย มันลงมาด้านล่างก็ตายสิคะ บินมาหากูเอง มันก็ตายสิคะ ไอ้นกเวน โอ๊ะ นี่แน่ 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 เนี่ย เฮ้อ ไม่เอา ไม่เอา เออ ตายไป จุ๊บจับ จุ๊บจับ จิบจบ ย่า ชา ชา ชาชา จับ ตายดิวะ เออ ตายสักที จุวิง แล้วก็จะได้กล่องใช่ไหม ปิ้ง ได้กุญแจ อ่า วิหารไฟเหรอ เฟลม ใช่ไหม ด้านล่างตรงนี้มีให้เก็บ ลงมาเลย เดี๋ยวนะ เราลอง เราลองดูไหม อยากลองดี โอ้โห ไอตัวเฮี้ยนี่อีกละ กูอยู่ไม่ได้ โอ้โห ไปทางนี้ไม่ได้ด้วยแต่หาละ ขอโทษครับ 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 อุ้ย ตรงนี้มีให้เก็บด้วย เยอะจริงๆ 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 เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ เออ ไว้เราค่อยมาลุยก็ได้นะคะ ถ้ำอันนี้เนี่ย เพราะว่ามันมีให้ฟาร์มเยอะมาก เอาจริง ไม่หยุดหย่อน บอกเลยว่าไม่หยุดหย่อน แต่ว่าครั้งนี้ <laughs> ขอกลับก่อน ไปส่ง quest ให้พี่เจมเจมก่อน มีพี่โจโจก็ต้องมีพี่เจมเจม อ่า เอาอันนี้ไปปล่อยด้วย เดี๋ยวนะ มีสีเหลืองไหม มีสีเหลืองอันนึง ขอบคุณครับ เอาไป แล้วก็สีฟ้ามีสองอัน สีฟ้า ไม่ จุ๊บ โอเค เราไม่แน่ใจว่าเราเพิ่มน้องสัตว์เข้าไปได้หรือยังอะ ลองดูหน่อยไหม ตัวไหนนะ ตัวนี้ ไม่ได้เหรอ แย่จัง ไม่เป็นไร กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านไปนอนนะคะ แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยว เราเข้าบ้านพี่เจมส์ได้อยู่ไหมอะ พี่เจมส์อยู่ใน Blacksmith โอเค ไปส่ง quest ก่อน เข้าไม่ได้แล้วแฮะ ประตูมันปิด โอเค นอนดีกว่า
Time to go to bed.
โอ้ย เทศกาล Good morning มันร้อนอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่เทศกาลเหรอ เป็นหน้าร้อนเหรอ หรือเป็นเทศกาล เป็นเทศกาล แล้วก็หน้าร้อนวันที่หนึ่งด้วย โอเค อุ้ยเมาส์
Good morning.
สวัสดีครับ
Huh.
อยากไปเทศกาล เข้าใจ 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 อยากไปเทศกาล เอา เอาสตรอเบอรี่ไปแล้วกันนะ เอาไป เจ๋ง
It's hot out.
อ่า แล้วก็ ไวโอเลต นี่ครับ โอ้ย <laughs> จะไปฟังเขาทำไมวะ แล้วก็ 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 เราไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาจะชอบไหม เราให้แยมเขาไปได้ไหมอะ โอเดต
You
ก็ได้อยู่แฮะ พูดถึงเรื่องอะไรวะ เทศกาลมันเทศกาลอะไรก่อน ไปหาเจมดีกว่า จิมจิม นี่ไง ส่ง quest ครับ ส่งได้ไหม ส่ง ส่ง quest ได้ไหม ส่งไม่ได้ด้วย เป็นวันเทศกาล โอ้ไม่นะ เดี๋ยวนะ เทศกาลนี้เราต้องไปรวมกันที่ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เราขอหาข้อมูลก่อนนะว่ามันคือเทศกาลอะไร อ่า เทศกาล เดิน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 ตังตาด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 าตัง อ๋อ โอเค ไปที่ชายหาดนะคะ ชายหาด วันนี้ก็ไปได้มั้ง ตัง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  จุ๊บจุ๊บ ปุ๊บปั๊บ โอเค อุ้ยสวัสดีครับ อ๋อ เป็นประกวด ประกวดสาวสวย แล้วเราก็ได้เบ็ดมาแล้วนะคะ เราไปคุยกับโจโจมาแล้วได้เบ็ด นี่คืออะไร สวัสดีครับ
It's been quite a
ร้อน ใช่แล้ว หน้าเราก็ต้องร้อนสิ สวัสดีครับ อุ๊ย
Morning.
เราก็อยากใส่บ้างชุดว่ายน้ำอ่ะ เราใส่ได้ไหมอ่ะ เราเปลี่ยน เย้ เย้ ทุกคนเราใส่ชุดว่ายน้ำ น่ารักมาก ตกปลาดีกว่า เรามีชีพโฮสองอัน ไอ้บ้าเอ้ย ตกปลาดีกว่าทุกคน ตกปลาไม่ได้ กูใส่ชุดนี้แล้วกูตกปลาไม่ได้เหรอ เนอะเนอะตึงตึงตึงอุ้ย โอ้ สวยมาก <laughs> กูไม่ได้บอกว่าหล่อมากกูบอกสวยมาก โอ้โหผู้ชายหน้าสวยนี่สุดยอดจริงๆ ขอเปลี่ยนกลับนะคะเพราะตกปลาไม่ได้เลยครับ ดัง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  เดี๋ยวตอนเขาเริ่มงานกันเราค่อยไปนี่แล้วกันนะ ตึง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 มันเริ่มงานสิบโมงนะคิดว่าตกปลารอแล้วกัน ซาดีนว่ะ จริงๆถ้าไปตกน้ำลึกก็น่าจะสนุกกว่านี้นะ แบบมีปลาเยอะแยะกว่านี้อ่ะ ไม่ได้เว้ย มิส
Some days they just don't bite.
เวลามันผ่านไปช้าเนาะ เราควร เราเร่งมันได้ไหมคะทุกคน เราขออนุญาตเร่งมันนะ Little fish ปลา ปลาเข็มเหรอ นี่แล้วกันนะ โอเค ได้ลักซาดินด้วย เอาว่ะ มา มา อะไรอะ เทอร์โบสเหรอ อ่านว่าอะไรอะ อะ อีกตัวหนึ่ง โอเค ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน อุ้ยเมื่อกี้เห็นสาวเยอะเลย เราขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ เพื่อที่จะได้เข้ากับเทศกาล โอเค ใครอะ ลิลลี่เหรอ
What a love.
สวยมาก น่ารัก เขาถามคำถามเดิมเลย นี่ก็น่ารัก ดูดิ โอ้ยน่ารัก อันนี้น่าจะ มันเริ่มได้ยัง มันต้องเริ่มที่ใคร เริ่มที่คุณลุงเหรอ อ่ะเริ่มเลย เริ่มเลย ต้องกูเปลี่ยนชุดมาแล้วอ่ะ โอ้นี่ไง เราต้องไปดูนะคะว่าแต่ละคนใส่ชุด ว้าว อันนี้สีเข้ามากเลย เหลืองดำโคตรเท่อะ เต็มสิบให้แปด อันนี้ก็ชุดสวยนะ เพียงแต่ว่าทำไมเขาทำไมเขาทำแบบคอสตูมให้สีมันไม่แมทช์กันวะ เออ แต่สวย ชุด ชุดให้ ชุดให้หก แต่ไม่เข้าอ่ะ
Good morning.
อันนี้น่ารัก ชุดน่ารัก ได้อยู่ มาเวนก็น่ารักแต่มาเวน แปลกๆเนาะเพราะไม่ใส่ชุด maid
Good morning.
เนี่ยจริงๆก็น่ารักนะแต่ว่าทำไมไม่ใส่ชุดยีนของเซียร่าวะเมื่อกี้วะ ลิลลี่ก็สวยลิลลี่สวยมาก นี่ก็ยิ่งสวยโอ้โหกูเลือกไม่ได้ มีคนโตะไม่ใส่มาเหรอ มีแค่นี้ให้กูเลือกเหรอ ฉันเลือกไม่ได้หรอกนะ เราเลือกเป็นกลุ่มๆแล้วกันนะคะจากการยืนกันแบบนี้อ่าสามคนนี้เราให้ไวโอเลตนะเพราะว่าเข้าแหละ <laughs> สองคนนี้เราให้เราให้เมอร์เวน สองคนนี้เราให้เอเลนาเอาว่ะ ต้องไปหยอดใช่ไหม เอาว่ะ โหวตใคร อ่า ถ้าชอบชุดเราชอบชุด อ่าของเอเลนาที่สุดหมายถึงว่าการ match ตัวละครเอยอะไรเอยแต่ถ้าความน่ารักเรายกให้ไวโอเลตที่หนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าเออเราก็ เราก็เพื่อความนี่แหละเนาะให้เอเลนานะคะ ชัวร์ครับสวยเข้ากับตัวละครมากดำเหลือง เย้ ตูดุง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  เอาล่ะคนที่สี่ก็คือลิลลี่ ใกล้แล้วแต่อีกนิดเดียวเท่านั้นรู้สึกยังไง โอ้ขอบคุณมากที่ยังชอบเพลงของฉันคืออะไรวะ อืม โอ้ย ว้าว เนี่ยเพราะว่าดอกไม้มันเข้ากันด้วยมั้ง รู้สึกยังไงที่ได้ อันดับสูงก็ขอบคุณมากค่ะน่ารักเห็นไหมที่หนึ่งก็คือเนี่ยน่ารักดูดิ เย้เอเลน่านั่นเอง present ตัวเองหน่อย <laughs> พี่ชายก็อวยได้ไปด้วยเลย เงียบนะ congrats จ้า ปีหน้าเราค่อยโหวตให้เอเลนนะคะ <laughs> ปีนี้เราถูกใจชุดเอเลน่าจริงๆ โอเค อ้าวแล้วก็ไม่อยู่กันด้วย คุยกันเลยก่อนปลอบใจปลอบใจ โอ้ไม่เป็นไรนะ โอเค เราส่ง quest เจไม่ได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยวันเนี้ย ส่งไม่ได้จริงๆเหรอ จะนอนแล้วนะงั้นอะ อยู่ อยู่ชายหาด กูถามจริง เมื่อกี้กูไปวีไม่เจอมึงเลย เดี๋ยวเราไปนี่ก่อนก็ได้นะคะ ไปที่น้องมูล ไปดูซิว่า เก็บเกี่ยวกันถึงไหนแล้ว รีบไปรีดนมรีดไข่ด้วย สวัสดีเด็กๆ เอ้า ทำไมอ่ะ
Good for you.
นี่ไง เมื่อกี้ไม่โดนแน่เลย คุกกี้มอนสเตอร์เหลือไหมครับ เหลือสี่สิบสอง โอเค เดี๋ยวซื้อเพิ่มเลย เอ้ย ไม่เปิดนี่หว่าวันเนี้ย วันนี้น้องช้าง ช้าง ไม่มี อย่า อย่าโมโห เก็บได้ ทำไมต้องโมโหด้วย เก็บได้ เก็บได้ เก็บได้เก็บไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้อง เสียเวลานะ แล้วเราก็ปลูกใหม่เลยแล้วกัน ปิว ปิว สองคน สองคนนี้เดินติดอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ย ทะเลาะอะไรกัน <laughs> เขาทะเลาะอะไรกันนะฮะ วิ โอเค วิ นี่เก็บ เขาไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหม คือเขาทำให้พืชผักโตใช่ไหม ขอบคุณ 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 ดูเขาไปตรงนู้นกันอีกแล้วอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ <coughs> แล้วผักก็จะโตใช่ไหม โอเค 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 <laughs> ฉันเข้าใจพวกแกนะ ก็จะ จะพยายามเข้าใจแล้วกันนะ อุ้ยมิดเดย์ละ
Midday.
ดุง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 
What a nice
ต้มไข่ก่อนอย่างแรกเลย
aroma.
ต้มไข่ มีไข่ให้ต้มอีกแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อ คือมีสตรอเบอรี่นะ เมื่อกี้ไม่ได้เก็บสตรอเบอรี่มาเลยนะ ลืมไปเลย เก็บมาแต่ดอกไม้ ดอกไม้เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะคะ ว่าเราจะเอาไปให้ใครดี มีอะไรทำได้ทำตอนเนี้ย อุ้ย อะไรอะ ซาดีน ซาชิมิ ซาชิมินี่ใครชอบวะ ไม่แน่ใจอะ ซาดีน ซาชิมิ หมดแล้ว ตึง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  นอนนอนวันนี้แล้วกันนะคะ เพื่อที่จะได้ไปส่ง quest พี่เจมส์นะ
Time to go to bed.
Time to go to bed. สวัสดีครับ
Good morning.
เราเอาดอกไม้ให้เขาได้ไหมอ่ะ โอเค
It's hot out.
ฮอดาวอ่ะไม่ไม่ไม่ใช่วับพี่เจมส์อยู่อยู่ในร้านเหรอ เราต้องรออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เร่งเวลาแล้วกันนะ ฉันรอไม่ได้จริงๆอ๋อนี่ไง เราคุยได้เพราะว่าจะเลื่อนเลื่อนความสัมพันธ์ โอ้ยขอโทษ กดค้างไว้เฉยเลย ก็คุยกันเรื่องที่ว่า ทำไมน้องต้องทำความสะอาดมาทำงานอย่างวันนี้ ฉันชอบทำงานแต่ว่าแม่ของฉัน อ่ะฮะ แต่ว่าครอบครัวก็ค่อนข้างรวยนะ ใช่เรามีบ้านที่หลังใหญ่ เราใช้เมดเยอะแยะมาก เราไล่ฮะ เราไล่ออกเหรอ แต่ตอนนี้เรามีแค่เมอร์เวน คือเหมือนกับเคยรวยแต่ไม่รวยแล้วเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เอนโด แล้วเราก็เข้าร้านเขามาได้แบบงงๆ ซื้อเลยได้ไหมครับ อยู่ๆก็เข้าร้านมาได้งงมาก ซื้อซื้อเลยไม่ได้เหรอ <laughs> เราไปที่นู่นก่อนดีกว่า เฮ้ยติด ย่อย่อเฮ้ย สวัสดีครับเด็กๆรีดนมทั้งๆที่น้องยังหลับอยู่ มีอะไรไหม ค้างบ่อยจังวะ ไม่มี เด็กๆยังหลับอยู่นี่นา โอเค ไม่เป็นไร โอเค สวัสดีครับ เราทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากรอ นี่ไง พี่เจมาแล้ว
Good morning. Good morning.
Good morning ครับ ได้ silver มาเก้าอัน
Work.
ง่ายกว่าไอ้ที่เราไปอยู่บนเรือนั่นตั้งเยอะ สวัสดีครับ
Morning.
Morning จ้า
Mmm, what a nice aroma.
เมทริก เมทริกอยู่ไหนวะ อยู่ในบ้านแน่เลย ตึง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  จะอยู่ไหมนะ อยู่แต่อยู่ไหนไม่รู้ ฮัลโหล อยู่นี่เปล่า นี่ไง สวัสดีครับ
Today I. That's
อ่ะฮะ I will โอ้โห ไกลชิบหาย
Good morning.
Morning ครับ จึ๊บ โมนเราต้องพึ่งแกอีกแล้วนะ ในการไปวิหารไฟ แหละ เพราะว่าเราได้กุญแจมาแล้วอะ่ะ มันก็ไม่มีเหตุผลอื่นที่เราจะต้องไปวิหารอื่นแล้วอะ่ะ หรือไปที่อื่น แบบเดาเอา แต่คิดว่าใช่ มันคือแบบ Strength Tower อะไรสักอย่างนะ ขออนุญาตเร่งเวลานะครับผมเดี๋ยว หยุดไม่ทัน ขอโทษ กูล้มเลยไอ้เหี้ยวันนี้ หมดวันไปงงอะสิครับ กูล้มเอง ขอโทษ ขอโทษเลย หยุดไม่ทัน
Good.
Good morning ค่ะ ไม่รู้จะเอาอะไรให้เลย เอาไป โห หมดวันแบบงงมาก
Rainy day.
ใช่ครับ กูก็งง ของขายก่อนนะ
Mmm, what a nice ar- what a
เฮ้ย ไม่จะซื้อ
What will it be?
Sell sell
Do you have something to sell? Thank you. Thank you.
อ่า แล้วก็มีนม
Thank you.
ไข่ ไข่ต้ม ไข่ต้ม
Thank you.
ซาชิมิ
Thank you.
โอเค หมดแล้ว ไปดูน้องก่อน ตึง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 ย่อเอ็นดู ขอโทษนะ เราขอโทษนะ นี่ไงวิหาร ขออนุญาตเร่งเลยนะครับ มันขึ้นได้เลยปะ โอเค ต้องไปหาบิทริก
This atmosphere seems familiar.
เดี๋ยวนะเราขอไปเปิดประตูก่อนนะคะ คิดว่าน่าจะมีมากชั้นกว่ารอบที่แล้วแหละ แต่ก่อนอื่นกลับก่อน กลับไปหาเบทริกก่อน หาเด็กก่อนก็ได้นะ สวัสดีเด็กๆ
Good for you.
จุ๊บป๊อก
Good for you.
ขอบคุณครับ
Good for you.
ฝนตก ทำไมฝนตกบ่อยจังวะ มีอะไรไหม
I bet we'll have some crops
โอ้
harvest.
มันฝรั่งอันเก่าก็ยังไม่ได้ ว้าว นี่เก็บได้แล้ว เก็บก่อน เก็บก่อน น้องทุบอีกแล้ว น้องทุบอะไรเยอะแยะ ด้านล่างก็เก็บได้แล้วเหรอ ปิ้ว น้องทำงานกันไวมากเลยนะครับ น้องช้างอะน่ารักมากเลย ไม่อยากฆ่าเลยถ้าแบบเจอเป็นศัตรูอะ ปิ้ว เก็บได้ นี่ก็เก็บได้แล้วที่ทำให้โตเมื่อกี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากค่ะ ทำงานหนักกันมากเลย ปิ้ว ปิ้ว อ่ะ ปิ้ว ด้านล่างนู่นได้ยังนะ น่าจะยัง จึ๊บจึ๊บ วิ นี่ได้ จึ๊บ นี่เก็บได้แล้วใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ทำงานหนักกันมากเลยครับ <laughs> แล้วแบบดูกอบบินดิ ติดอยู่ตรงก้อนน้องช้างอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยังไม่ได้เหรอ นี่ก็ยังไม่ได้ นี่ก็ยังไม่ได้ โอเค กลับดีกว่า เบทริก เบทริก อยู่ไหนเอ่ย อยู่ อยู่หลังบ้านแน่เลย นี่ก็อยู่ในบ้านอะ ฝนตกแบบนี้ไม่น่าจะออกมาเปล่า อยู่ไหนกันครับ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในบ้านเลยนะกูถามจริง อยู่ข้างบนแน่เลย ในห้อง นี่ไง มาส่ง quest ครับผม เล่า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 ไป ขอผมขอเงิน วะ ฮะ กูมีแล้ว แต่ก็ขอบคุณนะครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้เราขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย